สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับ กันตนา
พบกับยอดคนย่นเวลาตอนซอกซอนตลอนกิน in Thailand มาซอกแซกให้ซาบซ่านลิ้น มาบุกถึงท้องถิ่น ชมที่กินที่เที่ยวที่น่าสนใจ วันนี้คนที่จะพาไปซอกซอนตลอนกิน คือหนุ่มทรงพลัง ต๊อกสุภกรกิจสุวรรณคนนี้นี่เอง เสนอโดย หลักสูตรโตไปไม่โกง วันนี้พบกับการตามหาสิ่งที่เหนือความคาดหมายกับดินแดนเหนือสุดในจังหวัดลำปาง วังเหนือวังสวรรค์ ศิลปวัฒนธรรม ฟ้ากำนันบันดาลดล พาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมใจอย่างเจ้าพ่อพญาวัง ไปไหว้พระธาตุสำหรับทุกปีเกิดที่วัดพระเกิด ไปดูแหล่งร่อนทองในสายทองอำเภอวังเหนือ ชมศิลปะกลองปูจา และฟ้อนดาบ วัฒนธรรมคู่บ้าน พาไปเก็บหินสร้างคุณค่าจากชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ จิตรกรรมฝาผนังรูปแต้มที่เล่าประวัติและชาดกที่แสนจะงดงาม และพบกับเมนูที่คุณอาจไม่เคยลิ้มลอง และทานอย่างแกงที่เป็นวุ้นเย็นแบบนี้ มาวังเหนือ เหนือคำบรรยายจริงๆ
สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปซอกซอนตลอดกิน และหาสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะครับ ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ
อำเภอวังเหนือตามที่ปรากฏในธรรมพุทธจาริกได้จารึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเดิมเรียกว่าเมืองหวังต่อมาผู้คนพูดกันผิดเพี้ยนเป็นเมืองวัง และเรียกว่าวังเหนือจนถึงปัจจุบัน พื้นที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและธรรมชาติที่งดงามมาถึงอำเภอวังเหนือก็ต้องไปไหว้เจ้าพ่อพญาวังของดีอย่างที่หนึ่งที่อำเภอวังเหนือเจ้าพ่อพญาวัง
เจ้าพ่อพญาวังถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาววังเหนือนะครับ เหนือคำบรรยายจริงๆครับ
วังเหนือเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอแจ้ห่มโดยยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 เมื่อได้พัฒนาตัวเองจนเจริญมากขึ้นจึงได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช 2500 จากการที่เจ้าพ่อพญาวังเป็นผู้ครองเมืองวังเพียงพระองค์เดียวจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนอย่างต่อเนื่อง มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาวังขึ้นบริเวณคุ้มวังเดิมในเขตเทศบาลตำบลบ้านใหม่ตำบลวังเหนือเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของคนวังเหนือสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ทุกปีจะมีประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาวังเดือน 9 แรม 13 ค่ำซึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนวังเหนือมีความรักและความผูกพันในถิ่นเกิดทุกปีจะต้องกลับมาภูมิลำเนาตนเอง หลังจากนั้นคุณต๊อกได้เดินทางมาถึงของดีอย่างที่สองของอำเภอวังเหนือคือวัดพระเกิด ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่ง ยอดเจดีย์สูงสง่างาม และระยิบระยับเป็นสีทอง อยู่ในหมู่บ้านแม่เลียบ หมู่ 8 ตำบลทุ่งหัว นับว่าเป็นวัดโบราณและมีแหล่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน ซึ่งก่อนนั้นเป็นวัดเอก และเป็นวัดประจำของชาวเมืองวัง มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพรักของพุทธศาสนิกชน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
วัดพระเกิดแห่งนี้ก็เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาววังเหนือนะครับ ซึ่งมีประวัติที่ยาวนานมาแล้วนะครับ ผมขอบอกได้เลยว่า เหนือคำบรรยายจริงๆ
วัดพระเกิดมีโบราณสถานที่สำคัญ เจดีย์ซึ่งมีความสูง 36 เมตร ฐานกว้าง 18 เมตร ส่วนบนสุดของเจดีย์ต่อจากฉัตรนั้นมีแม่กาทอง เด่นสง่า ซึ่งนับว่าเป็นสัญลักษณ์ของเจดีย์วัดพระเกิดที่นี่ บริเวณเจดีย์มีขนาดกว้าง กำแพงสูง2ชั้น มีกำแพงแก้ว ส่วนกำแพงชั้นนอกทำด้วยศิลาแลง บริเวณเจดีย์ปูด้วยหินอ่อน พุทธศาสนิกชนนิยมมาปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันขึ้น 15 ค่ำ นอกจากนี้เจดีย์วัดพระเกิดยังประดับด้วยแก้วทั้งองค์ มีฉัตรข้างบน ฉัตรด้านล่าง4ฉัตร และฉัตรที่มีกาทองอยู่ทุกฉัตร
สำหรับเจดีย์ที่ วัดพระเกิดแห่งนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น 12 นักษัตรนะครับ ในการที่จะไปกราบไหว้พระธาตุที่ให้ตรงกับ ปีเกิดของตัวเอง ไม่ต้องไปกันหลายที่นะครับ ถ้ามากันทั้งครอบครัวหรือเพื่อนหลายๆคนแล้วก็ มาไหว้ที่นี่เหมือนไปทุกที่เลยนะครับ
ซอกซอนตลอดกิน in Thailand กับถิ่นแดนดินเหนือสุดในลำปาง ที่มีที่กินที่เที่ยวที่น่าทึ่ง วันนี้ตามมาถึงแหล่งที่ขึ้นชื่อเรื่องร่อนทอง เพราะแม่น้ำวังถือว่าเป็นแหล่งร่อนทองที่มีทองคำบริสุทธิ์ถึง 98% วันนี้ดูเหมือนว่าคุณต๊อกสุปกรณ์จะไม่ได้พามาร่อนทองแต่อย่างเดียว แต่พามาทำอะไรกัน
ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็คือแม่น้ำวังนะครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากน้ำตกวังแก้วนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ชาวบ้านนี่นะครับ จะมีอาชีพเสริม นั่นก็คือการ ร่อนทองครับผม ร่อนทองนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ แต่ในวันนี้ผมไม่ได้มาร่อนทองนะครับ ผมจะมาหา ก้อนหินนี่ครับ เหล่านี้นะครับ เพื่อจะไปทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ
และหินที่เก็บมานั้นก็ถูกนำมาสร้างคุณค่ากันต่อที่ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือนั่นเอง ที่นี่คุณประนตวัฒนาสวัสดิ์ประธานชมรมกำลังสร้างคุณค่ากับหินที่นำมานั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ หินที่ผมเก็บมาเนี่ยนะครับ ก็คือ มาทำงานศิลปะอย่างเช่นนี้ครับผม สวัสดีครับพี่พนศครับ
ครับสวัสดีครับ
ชมรมคนพิการวังเหนือนี่ครับก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
ครับ ครับถ้าจะนับมาจนถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 คือตั้งมาตั้งแต่ปี 2541 นะครับโดยสำนักงานประชาสงเคราะห์ของจังหวัดลำปางครับ
ครับผม ครับผม14 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
กิจกรรมที่เราทำกันอยู่นี่ก็มีทั้งงานศิลปะ
ครับ
แล้วก็
งานฟื้นฟูสภาพผู้พิการทั้งด้านจิตใจและร่างกาย
ครับผม
ที่นี่ศูนย์รวมเพราะที่นี่เป็นทั้งชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือและเป็นศูนย์การเรียนรู้ CLC เพื่อชุมชนด้วยครับ
ในฐานะที่พี่มนพเนี่ยเป็นประธานนะครับของชมรมนี้นะครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี่มีสมาชิกเนี่ยกี่คนแล้วครับผม
ทั้งชายหญิง และผู้พิการทุกประเภทตอนนี้มี 419 คน
วันหนึ่งนี่ผลิตได้สัก ชิ้นงานเนี่ยแล้วแต่เวลาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมตัวผมเองนี่วันหนึ่งไม่เกิน5 ก้อน
ยุ่งมาก ยุ่งนะค่อนข้าง
ครับผมก้อนหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
ก็หนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงนะครับในการผลิต นอกเหนือจากกิจกรรมประเภทของศิลปะนี้แล้วนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมครับพี่ประนตครับ
ครับนอกเหนือจากศิลปะบนก้อนหินก็มีบนผืนผ้าบนแผ่นไม้ซึ่งเป็นป้ายเวลคัม นะครับแล้วก็ภาพวาดต่างๆนะครับ
ครับผม ประโยชน์จากกิจกรรมและอาชีพเนี่ยครับ ส่งผลถึงเราเนี่ยได้ประโยชน์ทางด้านไหนบ้างครับ
ตั้งแต่จัดตั้งชมรมมานะครับมาระยะหลังประมาณ 4-5 ปีมาเนี้ยนะครับ
ครับ
เริ่ม สังคมเริ่มเข้าใจแล้วก็ ให้ความสนใจกับชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือมากขึ้น
ครับผม
นะครับงานอาชีพที่เราได้รับ การส่งเสริมนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นการส่งเสริมทางด้านสุขภาพจิตและร่างกายสำหรับสมาชิกที่เราทุกครั้งที่มีกิจกรรมการทำอาชีพนะครับทางชมรมจะนำสมาชิกมาจากที่บ้านตอนเช้านะครับทุกคนจะ กระตือรือร้นอยากจะมาที่ชมรมเพราะว่าทุกครั้งมีกิจกรรมพวกเราจะมารวมกันแล้วก็ทำกิจกรรมเหล่านั้นทั้งด้านอาชีพทั้งด้านงานศิลปะนะครับงานอาชีพของเราเป็นงานศิลปะเป็นหลัก
เป็นหลัก
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งการรวมจิตใจของพวกเราที่เรามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น ทั้งด้านร่างกายและจิตใจเพราะว่าทุกคนมีปัญหาอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วแต่ละคนหนึ่งหลังก็มี สมาชิกที่เป็นคนพิการหนึ่งคนความเหงา ที่บ้าน
เกิดขึ้น
ถ้าถูกทอดทิ้งนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพวกเราก็เอาคนพิการเหล่านี้มารวมตัวอยู่ที่นี่ทุกครั้งที่มีกิจกรรม
ครับผม
นะครับก็ทำให้ ได้มีหนึ่งมีรายได้สำหรับตัวเอง
ครับผม
นะครับสองสุขภาพจิต หลังจากที่อยู่ที่บ้านเนี่ยหงอยเหงาเศร้าซึมมาอยู่ที่นี่ร่าเริงแจ่มใส
ฮะ ครับ
เพราะว่าเรามีอาหารมื้อเที่ยงเลี้ยงด้วย
อืม
นะครับทุกคนมาตอนเช้า8 โมง 4 โมงเย็นกลับ
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรมเป็นกิจวัตรประจำวันที่พวกเราดีใจแล้วก็ได้ทำร่วมกันครับ
ครับผม และสิ่งที่ผมเห็นที่นี่นะครับ นั่นก็คือหัวใจนะครับที่ทำเพื่อมวลชนจริง ๆนะครับ และผลงานที่ออกมานั้น เหนือคำบรรยายจริง ๆ ครับ
ชมรมคนพิการวังเหนือก่อตั้งขึ้นมาจากความตั้งใจและแนวคิดในการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างกิจกรรมให้กับคนพิการ รวมไปถึงได้เป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมของคนพิการ เรื่องของอาชีพต่างๆ การเข็นรถเปิดตัวสู่สังคมของคุณประนตไม่ใช่แค่โอกาสของตัวเองเท่านั้น แต่มันคือโอกาสของคนพิการกว่า 400 ชีวิตที่ถูกรวบรวมและช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนถึงปัจจุบัน ช่วงหน้ามาตามติดไปชมกับสิ่งที่เหนือคำบรรยาย กับวัฒนธรรมที่คู่ควรแก่การรักษาอย่างกลองปู่จาและการแสดงฟ้อนดาบจากนักเรียนโรงเรียนวังเหนือวิทยาที่มีรางวัลและความสามารถการันตีระดับประเทศเลยทีเดียว ซอกซอนตลอนกินที่วังเหนือจังหวัดลำปาง ชมของดีเหนือคำบรรยายมากมาย ทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยว ตอนนี้ไปดูสิ่งที่เหนือคำบรรยายกันต่อ กับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น คุณต๊อกเดินทางไปถึงโรงเรียนวังเหนือวิทยา กับการแสดงที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ อย่างกองปูจา และศิลปะการฟ้อนดาบกัน
อันนี้เป็นการขึ้นนะครับ การขึ้นกลองเหมือนกับฝรั่งเขาเรียกว่า intro นะฮะไอ้ตัวนี้คือภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าปูจาธรรม หรือปูจาธรรมเขาจะขึ้นอยู่3 ครั้งนะฮะอาจจะโดยใช้ฉาบกับค้องเป็นจังหวะเดิน และกลองนั้นอาจจะตีในจังหวะสาวเก็บผัก แล้วก็ลกเป็ดลกไก่นะฮะ เราจะตี2 เพลงติดต่อกันนะครับ
วัดเกือบทุกวัดทางภาคเหนือจะต้องมีกลองประจำวัด ซึ่งประกอบด้วยกลองใหญ่ เรียกว่ากลองแม่จำนวน1ใบ และกลองเล็กเรียกว่าลูกตุ๊บจำนวน3ใบ ซึ่งเรียกว่ากลองปู่จา และประโยชน์ของการใช้สอยนั้นก็แตกต่างไปอีกด้วย คือการใช้ตีก่อนวันพระ เพื่อเตือนศรัทธาชาวบ้านให้รู้ว่าพรุ่งนี้จะถึงวันพระ เพราะในสมัยก่อนไม่มีสื่อใดๆที่จะบอกเตือนวันเดือนปี นอกจากปฏิทิน แต่บางครอบครัวปฏิทินก็ไม่มีเป็นการให้เตรียมกายเตรียมใจเพื่อไปทำบุญตักบาตรฟังธรรมจำศีลภาวนา จะตีกลองแบบนี้ตอนค่ำก่อนชาวบ้านจะเข้านอนนั่นเองครับ
กองปูจาเนี่ยครับมีที่มาอย่างไงครับผมอาจารย์ครับ
อ๋อครับกองปูจา ถ้าหากว่าพูดจริงๆคือกองปูจา กองปูจาเป็นภาษาพื้นบ้านถ้าเป็นภาษากลางก็จะเป็นกองปูชา
ครับผม
พอกองปูชาหรือกองปูจาหรือกองปูจามันก็อันเดียวกันคำว่าปูชาบูชาหรือปูจานี่ก็คือการเคารพเทิดทูนยกถ้าจะใครเจอใครก็เคารพหรือยกมือไหว้มือสา
ครับผม
คือทูลไว้เหนือหัวก็ใช้ในกิจกรรมทางศาสนานะกองบูชาซึ่งจะมีอยู่ตามวัดต่างๆนะ
ครับผม
ตลอดนะฮะจะมีทุกวัดในภาคเหนือนะในอาณาจักรล้านนาของเราจะมี
แล้วกองปูจานเนี่ยนะครับมีความสำคัญในการ สื่อการเรียนการสอนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ตั้งแต่ปี 45 เป็นต้นมาผมก็ไปสอนทุกอำเภอแล้วก็เอาลูกศิษย์ทั้งหลายแหล่มาผสมผสานแล้วก็ให้เขาคิดเพลงใหม่ขึ้นมาแต่ละอำเภอนะคิดขึ้นมาเราเอาเพลงใหม่มาแข่งกัน
ครับผม เป็นเพลงประจำกับแต่ละอำเภอ
เป็นเพลงประจำของอำเภอ มาแข่งกันแล้วก็ชิงถ้วยพระราชทาน
โอ้ ได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับได้รางวัลมาเยอะแยะที่การันตีแบบนี้อยากจะไปดูแล้วนะครับว่ากองอย่างนี้นะฮะเขาตีกันยังไงนะครับ เหนือคำบรรยายไหม ไปดูกันเลยครับอาจารย์ครับ
ครับไปนะครับครับไปผมครับผม
ตอนนี้15ขุนพลนักตีกลองนั้นพร้อมแล้วพร้อมกับคำบรรยายของอาจารย์เลยครับเริ่มแล้วอาจารย์
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าลั่นกลองคือเราจะทำอะไรเราจะตีอยู่3 ครั้งจะตี3 ครั้งนี่ว่าลั่นกลอง เหมือนกับ intro ของฝรั่งนั่นแหละเราจะตีอยู่3 ครั้งนะ คือเตรียมพร้อมทุกอย่างนะ
มีหวายด้วยหวาย
ใช้หวายหวายคือแส้ที่ใช้ตี ครับพระพุทธธรรมประสงค์3 ครั้งนะ
คำว่ากลองปู่จาเรียกแตกต่างกันตามพื้นที่ทางเชียงใหม่ใช้คำว่ากลองปูจา แต่ทางลำปางใช้คำว่ากลองปูจาจังหวัดลำปางเป็นจังหวัดที่มีกลองปูจามากที่สุดในภาคเหนือแต่ท่านอาจารย์บุญส่งสิทธิฤทธิจันทร์ครูภูมิปัญญาแห่งชาติสาขากลองปูจาท่านได้ให้คำจำกัดทำนองของกลองปูจาใหม่ว่าเป็นทำนองพุทธปูจาวันนี้ได้ถือโอกาสชมการแสดงกันเต็มที่และมีการแสดงพิเศษอย่างการฟ้อนดาบมาให้ดูกันด้วย
เขาจะเอาดาบปักปักแล้วเขาจะนอนกิ้งทับ
โอ้โหถ้ามีอาจารย์ที่ส่งเสริมขนาดนี้ เด็กๆนั้น เก่งมากๆเลยครับอีกหน่อยฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ
ครับผม
อาจารย์แล้วก็เหล่าบรรดาของขุนกองและ อะไรนะฮะนาฏศิลป์
ฟ้อนดาบฟ้อนดาบฟ้อนดาบล้านนา
ฟ้อนดาบด้วยนะครับ ขอบอกได้คำเดียวว่าเหนือคำบรรยาย
ครับผม
สนุกสนานและปิดท้ายด้วยความหวาดเสียวแต่ก็ทำให้หนุ่มต๊อกสุปกรณ์ออกแรงจนทำให้หิวขึ้นมาอีกทันที ไม่รู้ว่าวังเหนือจะมีเมนูเด็ดเหนือความคาดหมายอะไรมาให้หนุ่มต๊อกได้ชิมกันบ้างแต่ที่แน่ๆภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบนี้ที่แม้แต่องค์การยูเนสโกก็ยังสนใจต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ ซอกซอนตลอดกินแดนดินเหนือสุดในลำปางมีที่กินที่เที่ยวที่น่าทึ่งตอนนี้ได้เวลาไปซอกซอนกันที่วัดบ้านก่อครับ
คุณผู้ชมครับ ในขณะนี้นี่ผมนั่งอยู่ในบริเวณวิหารที่วัดบ้านก่อ อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับผม ภาพนะครับที่เขียนที่ผาผนังที่นี่นี่เห็นแล้ว เหนือคำบรรยายจริงๆนะครับ กราบนมัสการครับ หลวงพ่อครับ ภาพที่เห็นที่ฝาผนังเนี่ยครับ มีมากี่ปีแล้วครับผม
เกี่ยวกับภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดบ้านกอ ก่อนจะวาดภาพก็ต้องมีการสร้างวิหารก่อน วิหารของวัดบ้านกอสร้างปี 2469 แล้วก็ มีการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังคือปี 2484 สำหรับภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดบ้านกอหลวงพ่อคำปอวาดใจจินตนาการวาดเอง นะ ศึกษาจากคัมภีร์ใบลาน แล้วมาวาดภาพ มีทั้งหมด6 เรื่อง
ทำไม ภาพเหล่านี้ถึงมีอายุเนี่ยนานมาเกือบ100 ปีแล้วครับ
คือ
ใช้วิธีเคลือบยังไงครับ
ส่วนผสมที่หลวงพ่อคำปอใจเนาะ เปิ้นจะเอาไม้ทางภาคเหนือหอทับซับเนาะใจไม้กุ๊กนะ
ไม้กุ๊ก
ไม้กุ๊ก ทากเปลือกนอกออกแล้วก็เอาขูดเปลือกในต้ม
ครับ
ให้เป็นยาง
เพื่อเคลือบครับ
เพื่อเคลือบ
ทาทับไป
วัดบ้านก่อ สถาปัตยกรรมล้านนาของวิหารวัด รวมถึงจิตรกรรมฝาผนังรูปแต้มที่เล่าพุทธประวัติและชาดก เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้แก่เยาวชนอย่างยั่งยืน ควรแก่การรักษาและหวงแหนเอาไว้ สมกับโล่รางวัล อาคารอนุรักษ์สถาปัตยกรรมล้านนา ที่ได้รับเมื่อปีพุทธศักราช 2552 จิตรกรรมฝาผนังรูปแต้มสีฝุ่น รอบวิหารวัดบ้านก่อ ทั้งภายในและบนผนังหน้าวิหาร อายุมากกว่า 70 ปี วาดโดยหลวงพ่อคำป้อทุเสนะ
อาจารย์ครับ
ดีครับ
ภาพที่เห็นอยู่บริเวณผนังนะครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนครับอาจารย์วิถีช่วยอธิบายได้ไหมครับถึงเรื่องภาพบริเวณฝาผนังนะครับ
ก็ที่เห็นข้างหน้าวิหารนี่ก็คงจะเป็นภาพ เรื่องเจ้าหงหินนะฮะซึ่งเป็นเรียกว่าอะไรปัญญาชาดกหรือชาดกนอกนิบาตนะฮะที่ไม่ได้มาจากอินเดียจริงๆคือจะเป็นนิทานพื้นบ้านนะผสมผสานกับหลักธรรมนะเหมือนกับเราจะมีนิทานพื้นบ้านมาก่อนที่พอมาศาสนาพุทธเข้ามานี่เราก็พยายามที่จะคลุกให้เข้ากันเพราะว่าปกติ นิทานพื้นบ้านเนี่ยชาวบ้านจะชอบฟัง เพราะการที่แฝงธรรมะเข้าไปนิทานพื้นบ้านนี่นะฮะ
ซึมซับง่าย
มันง่ายดีแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ มันจะเรียกว่าถูกใจอ่ะถูกใจชาวบ้านมากกว่านะฮะ
อาจารย์ครับอย่างนี้คนทั่วไปที่มาที่วัดบ้านก่อแห่งนี้เนี่ยเขามาแล้วเนี่ยครับเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างครับผม
ครับ นอกเหนือจากความสนุกสนานแบบพื้นบ้านแล้วเนี่ยของจิตรกรรมนะฮะเรื่องพุทธประวัติแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดผมคิดว่านะคุณค่าของอันนี้นะฮะซึ่งเจ้าของเงินที่ให้มาบูรณะก็คือวิถีชีวิต
ครับ
ในอดีตของเรา นะซึ่งปัจจุบันนี้ ค่อนข้างจะเลือนหายไปลืมไปนะฮะหลายๆอย่างประเพณีหลายอย่าง
อาจารย์บอกว่าลืมเลือนหายไปหมดแล้ว
วิธีการต่างๆหายไปแม้ทั้งรูปแบบ ความคิดความอ่านต่างๆนี่นะฮะมันก็เลือนหายไปตามเวลาแต่ว่าอันนี้มันเป็น เรียกว่าอะไรเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะจิตรกรรมเนี่ยผมว่าเป็นหลักฐานสำคัญ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์วิถีมากครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับ ด้วยความยินดีครับ
อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่า ถ้ามาที่นี่แล้ว ไม่เสียเที่ยวจริงๆนะครับ ที่วัดบ้านก่อ อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับผมบอกได้เลยเดียวเลยว่าเหนือคำบรรยายจริงๆครับ
ภาพจิตรกรรมรูปแต้มซึ่งนอกจากความสวยงามวิจิตรของลายเส้นแล้วยังสอดแทรกธรรมะและสิ่งชั่วดีทำให้ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแห่งนี้มีเยาวชนได้มาศึกษาอย่างต่อเนื่องเรื่องบาปบุญคุณโทษและได้สอนเรื่องการปฏิบัติดีไปด้วย
มาที่วัดบ้านก่อแห่งนี้นะครับรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจจริงๆนะครับ ได้ฟังเสียงดนตรีที่เด็กๆเล่นนะครับเป็นเพลงของเมืองเหนือฟังแล้วซาบซึ้ง ทำให้จินตนาการในการดูจิตรกรรมฝาผนังนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นครับ จนลืมไปเลยว่านี่โอ้โหได้เวลาอาหารแล้วครับผมเริ่มหิวแล้วต้องไปหาอะไรที่ซาบซ่านลิ้นและอร่อยๆทานสักหน่อยครับ นอกเหนือจากอาชีพอื่นๆแล้วนะครับที่นี่ยังมีเมนูเด็ดครับ อย่างนี้นะครับ โอ้โหฮะ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ เพราะนี่คือ แกงกระด้างครับผมเป็นแกงที่ แข็งตัวครับ เดี๋ยวเราต้องลองชิมดูสักหน่อยแล้วครับ โอ้ นี่ครับผม จะมีการแข็งตัวนะครับปกติแล้ว เขาจะ รับประทานกันในหน้าหนาวนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงหนาวที่นี่ก็ทำให้เราได้ชิมแล้วครับ ละมุนลิ้นนะฮะ ลื่นคอ สุดยอดครับต่อไปนะครับ เมนูนี้ รสด่วนครับ ดินนะฮะ แล้วเปิดเข้าไป แต่ช้าก่อนครับผม นี่ยังเป็นวัตถุดิบนะฮะต้องไปผ่านการปรุงก่อนนะครับ ต้องมีการทอดก่อนนะครับ แล้วเมนูที่สุดยอดในวันนี้ บางคนเห็นแล้วนี่ถึงกับหายง่วงเลย นั่นก็คือโอ้โหโอ้โห ผมก็ต้องจับมันนะครับเป็นหน้าที่ ด้วงครับ ด้วงไม้ไผ่ครับ โอ้โหนี่ครับเขายังมีชีวิตอยู่นะฮะ เมื่อเขาเติบโตไปแล้วเขาก็คือ ยอดพลังนะครับจอมพลังของโลกเราเมื่อเปรียบเทียบน้ำหนักต่อน้ำหนักแล้วเขาคือแมงควางครับผมหรือเรียกว่าด้วงกวางนั่นเองครับ แต่วันนี้เนี่ย จะมาทำเมนูจะเป็นอะไรนะด้วง <laughs> ดิ้นได้ครับโอ้โห แม่กัดผมซะแล้ว เขาแค่ แหมชิมเล็กน้อย เขาชิมเนื้อผมไปเล็กน้อย อ๋อโตขึ้นมาแล้วนี่ตายยังฮะ อ๋อ หลังจากนั้นนะครับเขาจะเริ่มนะครับ เป็นตัวแล้วเขาเริ่มแปลงร่างนะครับกลายมาเป็นด้วงกว่างนะครับด้วงแมงกว่างที่เอามาชนกันนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังมีห้าเขานะกำลังแปลงแล้วฮะ เอาละครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปดูนะครับ วิธีการปรุง ด้วงยักษ์ตัวนี้ครับ และผมขอบอกเลยว่าเมนูนี้คือเมนูดึงดืยนะครับ ก็คือเจ้าตัวด้วงยักษ์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ สุกหรือยังครับคุณพี่ครับ สุกแล้วเหรอครับผม ผมต้องกินจริงๆเลยนี่ แต่ก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับ แล้วแต่ละตัวนี่ ราคา แพงและหายากมากครับ โอ้โห ดูสิเนี่ยไปอบซาวน่ามาควันขโมงเลย แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของ เมนู ดึงดื๋ยครับ นี่ผมจะต้อง โซยเขานะฮะ โอ้โห มันเหนียวนะฮะสงสัยต้อง เปิบแล้วครับ โดยหน้าที่แล้ว แหม โอ้ยอะไร อร่อยมันครับผม แหม ทำให้ผมนึกถึง อาหารฝรั่งนะฮะ ที่เขาชอบใส่พวกยีสต์ชีสต่างๆ แต่อันนี้เนี่ย รสชาติดีครับผมแล้วรู้สึกเลยว่าโปรตีนเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะ ตอนนี้เหล่าเพื่อนฝูงของเขานี่ช่วยกันเชียร์ใหญ่เลย ถือว่าเป็นเมนูที่แปลกนะครับแต่รสชาตินั้น เหนือคำบรรยายจริงๆครับ
ทั้งกินทั้งเที่ยวและชมวัฒนธรรมที่อำเภอวังเหนือช่างน่าจดจำประทับใจอย่างยิ่งใครที่ไปเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลองแวะไปอำเภอวังเหนือกันดูในจังหวัดลำปางที่นี่มีสิ่งที่เหนือความคาดหมายหลายอย่างสมเป็นวังสวรรค์อันเลื่องชื่อวังเหนือเลื่องลือคู่เมืองลำปางจริงๆ